On A I as a nation to really safeguard national security and democracy broadly.
alexandr wang จากเด็กเรียนไม่จบสู่อัจฉริยะผู้สร้างบริษัทมูลค่า เก้าแสนล้านบาทที่โลก เอ ไอ ขาดไม่ได้ ถ้าพูดถึงบุคคลที่มีอิทธิพลในโลกของ เอ ไอ ชื่อที่เราน่าจะคุ้นหูกันก็น่าจะเป็นแซม ออลต์แมน อีลอน มัสก์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก หรือว่าเจนเซนหวง แต่ความจริงแล้วมีชายหนุ่มอัจฉริยะอีกคนหนึ่งที่อายุแค่ ยี่สิบแปด ปี แต่มีอิทธิพลไม่แพ้กับชื่อที่พูดมาเลย และเขาคนนั้นก็คือคุณ alexandr wang ผู้ร่วมก่อตั้ง Scale AI บริษัทที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสำหรับสอนและพัฒนาโมเดล เอ ไอ ที่ในตอนนี้ถูกประเมินมูลค่าแล้วเกือบ หนึ่ง ล้านล้านบาท โดยอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีครับ เขาเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ให้กับบริษัทชื่อดังใน Silicon Valley อายุ สิบเก้า ปี เขาตัดสินใจที่จะ drop เรียนจากมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที เพื่อไปก่อตั้งบริษัทของตัวเอง จนอายุ ยี่สิบสอง เขาสามารถพาบริษัทเป็นยูนิคอร์นได้สำเร็จ จนอายุ ยี่สิบห้า เขาสามารถขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในโลก และตอนนี้ที่อายุ ยี่สิบแปด ปี คุณ alexandr wang มีมูลค่าสินทรัพย์รวมแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท แต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือบริษัทของคุณหวัง Scale AI เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของอุตสาหกรรม เอ ไอ ที่เรียกได้ว่าบริษัทหลายๆรายไม่ว่าจะเป็น Meta Google OpenAI หรือแม้แต่รัฐบาลสหรัฐก็จะขาดบริษัทของเขาไปไม่ได้เลย และคุณ alexandr wang และ Scale AI สำคัญกับโลก เอ ไอ อย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง เปลี่ยนงาน เอช อาร์ ที่ซับซ้อนให้เรียบง่ายด้วย HumanSoft ฟังก์ชันทันสมัยครบจบในระบบเดียว พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ
จุดเริ่มต้นความสำเร็จของคุณหวังก็ต้องบอกว่าเขาเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ห้อมล้อมไปด้วยความรู้และคนเก่ง โดยพ่อแม่ของคุณหวังเขาเป็นนักฟิสิกส์ที่ทำงานในแลบวิจัยแห่งชาติลอสอาลาโมส ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ลับสุดยอดในรัฐนิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกา ที่บอกว่าบริเวณนี้เคยเป็นพื้นที่ลับสุดยอด ก็เพราะมันคือสถานที่เดียวกันที่สหรัฐใช้พัฒนาระเบิดปรมาณูลูกแรกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ภายใต้ชื่อโครงการ The Manhattan Project ที่บางคนซึ่งเคยดูหนังเรื่อง Oppenheimer มาแล้วก็น่าจะคุ้นเคยกัน และในเมืองที่คุณหวังอาศัยอยู่ก็เต็มไปด้วยนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัย ซึ่งก็หล่อหลอมให้เขากลายเป็นเด็กใฝ่เรียนตั้งแต่ยังเล็กครับ โดยคุณหวังเขามีความสนใจด้านคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ยังเป็นเด็กตอนที่เขาอยู่เกรด หก หรือประมาณป หก ของประเทศไทย เขาได้ลงแข่งคณิตศาสตร์ และลงแข่งเขียนโปรแกรมระดับประเทศเป็นครั้งแรก จนเมื่อเขาอายุได้ สิบเจ็ด ปี คุณหวังก็ตัดสินใจที่จะหยุดเรียน และไปรับงานเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ให้กับบริษัทที่ชื่อว่า Quora แพลตฟอร์มถามตอบชื่อดังใน Silicon Valley และการทำงานใน Quora ทำให้คุณหวังได้รู้จักกับ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์มากขึ้น แถมยังเป็นที่ที่ทำให้เขาได้เจอกับคุณลูซี่กัว เพื่อนร่วมงานอีกหนึ่งคนที่ในอนาคตทั้งสองคนนี้จะกลายเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทร่วมกัน ในเวลาต่อมาคุณหวังได้ไปเรียนด้าน เอ ไอ ที่ เอ็ม ไอ ที มหาวิทยาลัยชื่อดังระดับโลก และที่แห่งนี้เองก็เป็นที่ที่ไอเดียธุรกิจของเขาก่อกำเนิดขึ้น ในระหว่างเรียนเขาเกิดไอเดียที่จะทำโปรเจกต์ เอ ไอ ชิ้นหนึ่งขึ้นมา เป็นการติดตั้งกล้องในตู้เย็นเพื่อที่จะดูว่าเพื่อนร่วมห้องของเขาเนี่ยแอบขโมยกินของในตู้เย็นของตัวเองหรือไม่ ซึ่งคุณหวังก็นำชุดข้อมูลที่เขาเตรียมไว้ป้อนมันเข้าไปจนได้โมเดล เอ ไอ ออกมา แต่ทว่าเขาก็ไม่เคยจับหัวขโมยได้ด้วยกล้อง เพราะแม้จะมีข้อมูลจากภาพวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ แต่ว่าสิ่งที่เป็นคอขวดก็คือตัวอย่างข้อมูลสำหรับให้ เอ ไอ เรียนรู้ และนั่นเองเป็นจุดที่ทำให้คุณหวังเห็นว่าข้อมูลมีความสำคัญกับโมเดล เอ ไอ มากๆ เพราะ เอ ไอ จะเรียนรู้จากข้อมูลที่มันถูกป้อนเข้าไป ถ้าข้อมูลมีคุณภาพ มีคำอธิบายที่ชัดเจน โมเดลก็จะออกมามีคุณภาพ แต่ถ้าข้อมูลด้อยคุณภาพ ผลลัพธ์ของโมเดลก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน และในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน AlphaGo เอ ไอ จาก DeepMind ของ Google ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเล่นเกมโกะก็สามารถเอาชนะลีเซโดแชมป์โกะระดับโลกได้อย่างราบคาบ และทั้งสองเหตุการณ์นี้ก็ทำให้คุณหวังรู้ได้ทันทีว่า เอ ไอ กำลังจะกลายเป็นเมกะเทรนด์ของโลก เขาก็เลยออกปากชวนคุณลูซี่กัวร่วมกันก่อตั้ง Scale เอ ไอ ขึ้นมา โดยคุณหวังบอกกับครอบครัวว่า Scale เอ ไอ จะเป็นแค่โปรเจกต์ที่ทำเฉพาะช่วงปิดเทอมเท่านั้น แต่เพียงแค่ สาม เดือนหลังจากก่อตั้งบริษัท Scale เอ ไอ ก็ได้รับเงินทุนรอบแรกจาก Y Combinator บริษัทที่ลงทุนในสตาร์ทอัพด้วยเงินทุนประมาณ สี่ ล้านบาท จากเงินลงทุนครั้งนั้นก็ทำให้คุณหวังทุ่มกับ Scale เอ ไอ สุดตัว และในระยะเวลาแค่ สาม ปี บริษัทของเขาก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นได้ และตั้งแต่นั้นมาคุณหวังเขาก็ไม่เคยกลับไปเรียนที่ เอ็ม ไอ ที อีกเลย แล้ว Scale เอ ไอ ทำธุรกิจอะไร ปัจจุบันครับมีหลาย ๆ บริษัทที่อยากจะสร้างโมเดล เอ ไอ ของตัวเองขึ้นมา แต่หนึ่งในข้อขวดสำคัญก็คือการมีข้อมูลที่ดีและข้อมูลที่ถูกต้อง ซึ่งคุณหวังก็มองว่าต่อให้มีอัลกอริทึมที่ดี และมีชิปแรงขนาดไหน แต่ถ้าข้อมูลไม่ดี เอ ไอ ก็จะไม่มีทางพัฒนาได้เลย ดังนั้นครับประสิทธิภาพของ เอ ไอ เนี่ยจะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ ความแม่นยำ และปริมาณข้อมูลที่ถูกจัดเตรียมไว้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนกับสารอาหารที่จะหล่อเลี้ยงให้ เอ ไอ เนี่ยค่อยๆเติบโต จุดนี้เองที่ Scale เอ ไอ ใช้เป็นโอกาสทางธุรกิจ ก็คือการสร้างแพลตฟอร์มที่เปิดให้ เอ ไอ เข้ามาเรียนรู้ผ่านตัวอย่างและข้อมูลที่แพลตฟอร์มจัดเตรียมไว้ให้ เสมือนกับโรงเรียนห้องสมุด หรือว่า Google ให้กับ เอ ไอ นั่นเองครับ โดยข้อมูลที่ Scale เอ ไอ เขาใช้ในการสอนและพัฒนา เอ ไอ ก็มีทุกรูปแบบตั้งแต่ภาพ เสียง วิดีโอ บทความ หรือว่าคำพูด แต่ก็จะต้องผ่านการตรวจสอบจากมนุษย์ก่อน เพราะคุณหวังเชื่อว่ามีแค่มนุษย์เท่านั้นที่เข้าใจบริบท และสามารถที่จะใส่คำอธิบายให้กับชุดข้อมูลเหล่านั้นได้ ก่อนที่มันจะถูกป้อนให้กับ เอ ไอ ยกตัวอย่างลูกค้ารายแรกของ Scale เอ ไอ ครับ ก็คือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของรถยนต์ ตอนนั้นปัญหาใหญ่ของระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของรถยนต์ก็ไม่ใช่ว่าบริษัทเนี่ยไม่มีข้อมูล เพราะจริงๆแล้วบริษัทมีฟุตเทจในการขับรถนับล้านล้านกิโลเมตร แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปในตอนนั้นก็คือชุดข้อมูลที่ถูกจัดระเบียบ และผู้ที่จะมาจัดระเบียบข้อมูลที่เข้าใจบริบทการขับรถได้ดีที่สุด ก็คือมนุษย์ที่มีประสบการณ์นั่นเอง โดยสิ่งที่ Scale เอ ไอ แยกเตรียมไว้สำหรับฝึกฝน เอ ไอ ก็คือข้อมูลทางด้านการขับขี่ที่ถูกจัดระเบียบไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ภาพถ่ายดาวเทียมและข้อมูลแผนที่ ข้อมูลภูมิประเทศที่มีทั้งรูปแบบเทคโนโลยีไลดาร์และเรดาร์ ภาพถ่ายสภาพแวดล้อมขณะขับขี่ เช่น เส้นทางจราจร หรือว่าป้ายสัญญาณ และนอกจากกลุ่มยานยนต์อย่างเช่น Toyota และ General Motors แล้ว ลูกค้าของ Scale AI ก็มีตั้งแต่ Google ที่ใช้ข้อมูลที่ถูกตรวจสอบจาก Scale AI สำหรับเทรน เอ ไอ โมเดลของตัวเอง OpenAI ผู้พัฒนา ChatGPT ที่ใช้ฐานข้อมูลของ Scale AI ในการปรับปรุงโมเดลภาษาของตัวเอง หรือกระทั่งหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ โดยเฉพาะกองทัพ ในโครงการที่เกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ เพื่อความมั่นคง เช่น การวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม การสอดแนม และระบบป้องกันอัตโนมัติ ที่ผ่านมาต้องบอกว่า Scale AI ได้รับเงินระดมทุนไปแล้วหลายรอบจากกองทุน วี ซี และนักลงทุนชื่อดังหลายๆคน แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของ Scale AI คุณหวังรวมทั้งอุตสาหกรรม เอ ไอ ต่อจากนี้ ก็คือการที่ Meta ขอทุ่มเงินเกือบ ห้าแสนล้านบาท เพื่อแลกกับหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Scale AI กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากกว่า เก้าแสนแปดหมื่น ล้านบาทแล้วในตอนนี้ และหนึ่งในข้อตกลงที่สำคัญของดีลนี้ก็คือการที่ Meta จะได้ตัวคุณ alexandr wang เข้าไปร่วมทีม Super Intelligence ทีมพัฒนา เอ ไอ ของ Meta ที่กำลังก่อตั้งขึ้นใหม่ ซึ่งเงินลงทุนจำนวนมหาศาลขนาดนี้ก็คงจะไม่ต้องบอกใช่ไหมครับว่าคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขามั่นใจในตัวของคุณหวังมากขนาดไหน ซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องตามกันต่อไปนะครับว่า เอ ไอ ของ Meta จะสามารถเข้ามาสู้กับ ChatGPT Gemini Claude หรือว่าโมเดล เอ ไอ ตัวอื่นๆได้แค่ไหน หลังจากที่ Meta สามารถดึงตัวอัจฉริยะผู้อยู่เบื้องหลังวงการ เอ ไอ เข้ามาร่วมทีมด้วย
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนไว้ในทุกช่องทาง